สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องค่ะ วันนี้จะเอาความน่ารักของลูกๆมาฝากจ้า นอนตากพัดลมอยู่นั่นนะมีตังหมาอ้วน เอาความน่ารักของลูกๆมาฝากจ้า พี่ลูกตาลไปนอนอยู่พุ่น พี่ลูกตาลค่ะ พี่ลูกตาลนี่มาตากพัดลมกับแม่เร็วๆนี่เร็ว เปิดพัดลมใหญ่หัวฟูเลยนี่ อากาศร้อนแฮงพี่น้อง ทั้งพี่น้องร้อนบ่ ร้อนมาก อากาศร้อนมากมาย ฮ้อนคักฮ้อนแหน่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนอีหลีอีหลอ ฮ้อนกระดอกกระเดี้ย ยังว่าแล้วเนาะ เข้าสู่หน้าฮ้อนแล้ว ตอนนี้ก็เดือนเมษาเนาะ เดือน 4 อากาศร้อนมากพี่น้อง ฮ้อนคัก อาบน้ำ ต้องอาบน้ำดูๆเอา ต้องอาบน้ำบ่อยๆ ว่าซั่นอยู่บ่ได้พี่น้อง ขนาดพื้นกระเบื้องนี่กลางเว็นมาฮ้อนเลยเด้นี่ พื้นกระเบื้องนี่กลางเว็นนี่ฮ้อนวูบๆเลยเด้นี่ คันปิดประตูไว้นี่ เปิดประตูเข้ามานี่ อายฮ้อน อันนี้ออกไปใส่นะ อู้ ฮ้อนบักคักพี่น้อง ฮ้อนอีหลี บ่แม่นฮ้อนธรรมดา ไอทวนๆ ความฮ้อน ความฮ้อนไอทวนๆ มีแอร์อยู่ แต่ว่าแอร์เสียพี่น้อง แอร์พัง แอร์พัง สิไปซื้อใหม่อยู่ สิติดแอร์ให้ลูกๆอยู่ ติดแอร์ให้ลูกๆอยู่ จะไปซื้อใหม่อยู่ บ่ไหวดอก เพราะว่าอากาศมันฮ้อนแฮง อากาศมันร้อนมาก บ่ติดบ่ได้พี่น้อง บ่ติดบ่ได้ ฮ้อนแฮง มันสุดยอดแล้วอากาศ เอามาพี่ลูกตาล มา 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 ถ่ายคลิปหน่อยลูก คนมาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว พี่ลูกตาลนะ พี่ลูกตาลไม่ค่อยให้ถ่ายคลิปนั่นน่ะนะ ไม่ค่อยให้ถ่ายคลิปตัว หมาเตี้ยน้อยน่ะ ไม่ค่อยเข้ากล้องนะ ไม่ค่อยให้แม่ถ่ายคลิปหรอกนะ เขาก็ไม่ค่อยให้แม่ถ่ายคลิปเขาหรอก พี่ลูกตาลน่ะ ฮะ ไม่ค่อยให้ถ่ายคลิปใช่ไหมล่ะนะ ก็แม่ก็พูดพี่ลูกตาลแหละ พี่ลูกตาลนั่นก็ไม่ค่อยให้แม่ถ่ายคลิปนี่นะ ไม่ค่อยให้ถ่ายคลิปนะ วันนี้อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว วันนี้แม่อาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีตังก็อาบแล้ว เมื่อวานอาบให้มีตัง เมื่อวานนี้อาบให้มีตัง วันนี้อาบให้พี่ลูกตาลค่ะ วันนี้อาบให้พี่ลูกตาลเสร็จแล้ว อาบน้ำตัดขน โอ้ย มาอ้อนแม่อีกแล้ว มานอนข้างแม่อีกแล้ว มาอ้อนแม่อีกแล้วนี่ เอาปิดไว้หน่อย ปิดไว้หน่อย มานอนถางไม่ได้เนี่ย ปิดไว้หน่อยเนี่ย มานอนถางไม่ได้นะเนี่ยนะ แล้วลูกผู้หญิงนะเนี่ยนะ <laughs> เอาขาลง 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 เอาขาลงลูก เอาขาลง ไม่ถาง ไม่ถาง <laughs> ถ่ายคลิปอยู่ ไม่ทาง ไม่ทาง ขาลงลูก เอาขาลง มาอ้อนแม่ มาอ้อนแม่ โอ้ หมาอ้วนมีตังนอนตากพัดลม เปิดพัดลม พัดลมใหญ่ นั่นพัดลมใหญ่ อันนี้พัดลมน้อย เปิดสองตัวพี่น้อง อากาศร้อน สองตัวก็บ่อยู่ ลูกตาลร้อนไหมลูก หือ ร้อนไหมคะ ร้อนหรือเปล่า ร้อนไหม ร้อนหรือเปล่าลูก ร้อนเนาะลูกเนาะ แต่ดีแต่ว่าอาบน้ำแล้ว เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ เอาความน่ารักของลูกมาฝาก เพิ่นไปอีกแหละ บ่ค่อยให้แม่ถ่ายคลิปเด้พี่ลูกตาลน่ะ พี่ลูกตาลน่ะเขาจะไม่ค่อยเข้ากล้องนะ ไม่ค่อยให้ถ่ายคลิป เอาพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย ความน่ารักของลูกๆมาฝากจ้า